สวัสดีค่ะ พบกับชิดานะคะ ชิดา MG เมกาสาขาชัยพฤกษ์ค่ะ ชิดานะคะพามาพบกับตัว เอ็ม จี สี่ นะคะ รุ่น D Standard นะคะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นยอดนิยมของ MG มาก ๆ เลยนะคะ ตัวนี้นะคะมากับราคาพิเศษเพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ และในตัวของ เอ็ม จี สี่ รุ่นนี้นะคะ ยังสามารถวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะเป็น เอ็ม จี สี่ รุ่น D Standard นะคะ เป็นรถที่เรากำลังเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะมีการสั่งแต่งเพิ่มเติมจากลูกค้านะคะ เป็นชุดแต่งรอบคันค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าชุดแต่งตัวนี้นะคะ เพิ่มความเท่ความดุดันให้กับตัวรถอย่างมากค่ะ และยังเพิ่มนะคะในส่วนของแรปหลังคานะคะ ที่ลูกค้าสั่งแต่งเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่า เอ็ม จี สี่ รุ่น D ตัวนี้นะคะ มากับโปรโมชั่นราคาพิเศษนะคะ เพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะในส่วนของ เอ็ม จี สี่ รุ่น D หรือว่ารุ่นอื่นๆนะคะ ทางโชว์รูมของเรานะคะ MG เมกาสาขาชัยพฤกษ์นะคะ มีรถพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าค่ะ และเรายังมีทีมงานมืออาชีพนะคะ ในส่วนของงานไฟแนนซ์งานส่งมอบ และดูแลหลังการขายค่ะ สำหรับท่านใดนะคะสนใจนะคะสามารถทักเข้ามาที่ชิดาได้เลยค่ะที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง หก สี่ สอง ค่ะ แน่นอนนะคะว่ามาที่เราครบจบในที่เดียวอย่างแน่นอนค่ะ